วิธีการบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ให้เราคลิกไปที่การบำเพ็ญประโยชน์ จากนั้นให้เราเลือกหมวดที่เราจะบำเพ็ญประโยชน์ หมวดที่ 1 อาสาด้วยแรงกายงานพื้นฐานต่างๆนะครับ เช่น การทำงานอาสา อาสารณรงค์อาสาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ช่วยงานต่างๆนะครับ หมวดที่ 2 เป็นเรื่องอาสาแบ่งปันความรู้ให้ความรู้ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook หรือ TikTok ก็ได้นะครับ การบริจาคเลือดหมวดที่ 3 นะครับ หมวดที่ 4 เป็นการบริจาคเงินเล็กๆ น้อยๆก็ได้นะครับ องค์กรการกุศลต่างๆ หมวดที่ 5 เป็นการบริจาคสิ่งของ เป็นการวัตถุสิ่งของทั้งหมดเลยที่เราสละนะครับ การบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยเราจะต้องบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นเท่านั้นนะครับ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น เรื่องในครอบครัวไม่ใช่ ในบ้านเรือนเราไม่ใช่นะครับ จะต้องเป็นไปเพื่อผู้อื่น เพราะเราจะสร้างนิสัยเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่น เพื่อจะให้ความเห็นแก่ตัวเราลดน้อยลงที่สุดนะครับ เมื่อเราตั้งสัจจะว่าเราจะบำเพ็ญอย่างน้อย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เราก็ไปเลือกงานที่เราถนัด สมมุติเราอยากจะไปทำความสะอาดลานหมู่บ้านนะครับ เราก็คลิกเลือกด้วยแรงกาย เราก็กรอกอธิบายให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เช่น กวาดลานวัดอะไรนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะประกอบเราต้องถ่ายรูปภาพไว้ด้วยนะครับ ให้เห็นว่ารูปภาพนั้นเป็นรูปภาพที่เรา พอเราเลือกรูปภาพเสร็จปุ๊บ เราก็ดูว่างานนี้มันง่ายปานกลางหรือยาก ถ้าบอกง่ายก็ติ๊กง่ายนะครับ แล้วเราก็ส่ง พอเราส่งไปปั๊บนะครับ ระบบจะ <coughs> ทำการเราต้องคลิกตกลงด้วยนะครับ ระบบจะส่งเราต้อง Copy หน้าจออันนี้ไว้นะครับ ที่เป็น QR code แล้วเราก็ส่งอันนี้ไปให้กับบุคคลที่เราไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วย ให้เขาสแกนด้วย LINE นะครับ เขาจะยืนยันว่าเราเนี่ยทำจริงทำความดีนี้จริงนะครับ พอเรายืนยันเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการเสร็จในการบำเพ็ญประโยชน์ จากนั้นแอดมินเขาจะตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า สิ่งที่เราบำเพ็ญประโยชน์ถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็จะมีการปฏิเสธ และแนะนำว่าอะไรที่มันถูกต้องนะครับ พอมีการยืนยันแล้วเราจะได้รับเหรียญขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเรียกว่า GNT Goodness Token นะครับ ก็จะเหรียญตัวนี้เราจะต้องสะสมไปเรื่อยๆ จะสามารถแลกเป็นอาหารกลางวันแลกเป็นทุนการศึกษาต่างๆได้ แต่เหรียญนี้เราจะต้องมี wallet นะครับ มี wallet ที่เราจะต้องไปสมัครในกระเป๋า MetaMask ซึ่งสามารถดูได้ใน YouTube นะครับ การบำเพ็ญประโยชน์ก็เสร็จเพียงเท่านี้